C G N T V.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life นะครับ รายการที่เราจะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญฟังเสียงของพระเจ้า และก็อธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันนะครับ วันนี้ผมอาจารย์จักรพันธ์ แกล้วกล้านะครับ จะขออนุญาตพาพี่น้องมาเฝ้าเดี่ยว หรือว่าใคร่ครวญในพระธรรมโยบบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสาม
โยบ บทที่สามสิบเจ็ด ข้อหนึ่งถึงสิบสาม
เรื่องนี้ทำให้หัวใจของข้าพเจ้าสั่นรัว สะทกสะท้านขวัญหนีดีฝ่อ จงฟัง จงฟังเสียงกัมปนาทของพระองค์ และเสียงกระหึ่มที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ พระองค์ทรงปล่อยให้ไปทั่วใต้ฟ้าทั้งสิ้น และฟ้าแลบของพระองค์ไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลก หลังจากนั้น พระสุรเสียงของพระองค์ครางกระหึ่มตามไป พระองค์แผดพระสุรเสียงอันทรงอำนาจ พระองค์มิได้ทรงหน่วงเหนี่ยวฟ้าแลบ เมื่อพระสุรเสียงของพระองค์กังวานไป พระเจ้าเปล่งพระสุรเสียงกัมปนาทของพระองค์อย่างอัศจรรย์ พระองค์ทรงทำการใหญ่โตซึ่งเราเข้าใจไม่ได้ เพราะพระองค์ตรัสกับหิมะว่า ตกลงบนแผ่นดินซี และในทำนองเดียวกันก็ตรัสกับฝน และกับห่าฝนอันหนักของพระองค์ พระองค์ทรงมัดมือของมนุษย์ทุกคน เพื่อทุกคนจะรู้พระราชกิจของพระองค์ แล้วสัตว์ป่าจึงเข้าไปสู่รังของมัน และพักอยู่ในถ้ำของมัน พายุออกมาจากห้องทิศใต้ และความหนาวมาจากลมเหนือ พระเจ้าประทานน้ำแข็งด้วยลมหายใจของพระองค์ และน้ำกว้างใหญ่ก็แข็งตัว พระองค์ทรงบรรทุกความชุ่มชื้นไว้ที่เมฆทึบ ทรงกระจายเมฆที่มีฟ้าแลบออกไป เมฆหันไปรอบๆตามการทรงนำของพระองค์ เพื่อให้สำเร็จกิจทั้งสิ้นซึ่งพระองค์ทรงบัญชามัน เหนือผิวพิภพที่มนุษย์อาศัยอยู่ได้ ไม่ว่าจะเพื่อการตีสอน หรือเพื่อแผ่นดินของพระองค์ หรือเพื่อความรักมั่นคง พระองค์ทรงทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
พระธรรมโยบตลอด สามสิบ กว่าบทที่เราได้มีโอกาสฟังมาอย่างต่อเนื่อง เป็นพระธรรมที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าทำให้เรากลับมาขบคิดถึงเอกสิทธิ์ของพระเจ้า และก็ตรรกะของพระเจ้าที่มนุษย์พยายามอธิบายมาตลอด เราอาจจะมองว่าพระธรรมโยบเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพระธรรมโยบเป็นเหมือนตัวแทนของคำถามที่มนุษย์ถามมาตลอดประวัติศาสตร์มนุษยชาติว่าทำไมสิ่งเลวร้ายถึงเกิดขึ้นกับคนชอบธรรม แล้วทำไมสิ่งดีๆถึงเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ชอบธรรม และหลายครั้งเองมนุษย์ก็มักจะใช้ตรรกะง่ายๆในการมาสรุปรวมความสารศาสตร์ของพระเจ้าเหมือนที่เพื่อนของโยบพยายามทำมาตลอด สามสิบ กว่าบท เพื่อนของโยบพยายามทำยังไงครับ เขาพยายามจะอธิบายว่าการทนทุกข์มาจากสามกรณีคือพระเจ้าไม่ยิ่งใหญ่จริง พระองค์ควบคุมไม่ได้ทุกอย่าง พระองค์ทำไม่ได้จึงเกิดให้เกิดความทุกข์ อันที่สองคือถ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่จริง แต่พระเจ้าอาจจะไม่ยุติธรรมก็ได้ พระองค์อาจจะยิ่งใหญ่แต่พระองค์ปล่อยให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับคนชอบธรรม และอันที่สามก็คือเราอาจจะทำผิดไปเองก็ได้ แต่แน่นอนครับเพื่อนโยบย่อมสรุปว่าตรรกะข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองไม่ใช่พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าควบคุมทุกอย่างได้อันที่สองคือพระองค์ยุติธรรมพระองค์แฟร์แน่นอนพระองค์ต้องดูแลคนชอบธรรมดังนั้นข้อกรรมก็เลยตกไปอยู่ในกรณีที่สามก็คือโยบทำผิดจริงๆแล้วทั้งหมดเลยพระเจ้ายุติธรรมพระเจ้าแฟร์แต่โยบต่างหากที่ทำผิดกับพระเจ้าโยบอาจจะไม่ชอบธรรมโยบอาจจะซ่อนความบาปไว้การสรุปแบบนี้ดูเหมือนอาจจะมีเหตุมีผลที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ได้ลดความยุติธรรมพระเจ้าดูเหมือนโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่แล้วพระเจ้าก็แฟร์กับทุกคนแต่จริงๆแล้วการอธิบายแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการอธิบายด้วยความจำกัดความคิดของมนุษย์ที่มีความจำกัดในการพยายามอธิบายพระเจ้า และบางครั้งเองศาสนศาสตร์แบบนี้ตรรกะแบบนี้เนี่ยก็ทำให้คริสเตียนจำนวนมากต้องเจ็บปวด เพราะว่าอะไรครับบางครั้งเองหลายคนในคริสตจักรที่เขากำลังเผชิญความทุกข์เราอาจจะมองว่าพระเจ้ายุติธรรมแน่นอนพระองค์ต้องดูแลเขาสิ และหลายครั้งเองก็ตัดสินพี่น้องโดยไม่รู้ตัวว่าเขาอาจจะทำความบาปบางอย่างเขาอาจจะมีบาปที่ซ่อนอยู่ถ้าปรากฏเขาชอบธรรมถ้าเขาเหยียดให้พระเจ้าถ้าเขาเลือกแผ่นดินของพระเจ้าก่อนถ้าเขาอุทิศตัวเพื่อคริสตจักรเหมือนหลายๆคนพระเจ้าจะดูแลเขาเห็นไหมเพราะว่าเขาไม่ได้อุทิศตัวเพราะว่าเขาไม่ได้รับใช้พระเจ้า และในขณะเดียวกันก็ชื่นชมงานรับใช้หลายคนที่พระเจ้าอวยพรชีวิตของเขาให้สูงขึ้นทางเดียวการงานการเงินเนี่ยเพราะว่าเขารับใช้พระเจ้าเพราะเขามีชีวิตที่ดีหลายครั้งเองตรรกะแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียว แต่ว่ามันไม่ครบถ้วนครับการมีที่มีตรรกะแบบนี้ทำให้เราอาจจะเผลอมองข้ามสารศาสตร์ที่บอกว่าเอกสิทธิ์ของพระเจ้าอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับง่ายๆคือเราอาจจะใส่สมการเหมือนที่เพื่อนของโยบกำลังกล่าวร้ายโยบเวลานี้ว่าการอวยพรเท่ากับความชอบธรรมความชอบธรรมต้องมาซึ่งการอวยพร พี่น้องครับสมการแบบนี้อาจจะทำให้เราไว้วางใจในการกระทำของเรา ไว้วางใจในความชอบธรรมของเราไว้วางใจในความอุทิศตัวในงานรับใช้ของเราไว้วางใจในความเคร่งศาสนาของเรา แต่เอกสิทธิ์ของพระเจ้าคืออะไรครับเอกสิทธิ์สารศาสตร์สมการเอกสิทธิ์ของพระเจ้าคือการไว้วางใจในตัวพระเจ้าเองไม่ว่าจะดีหรือร้ายไม่ว่าเราจะชอบธรรมหรือไม่แต่เราเชื่อในเอกสิทธิ์ของพระองค์ พี่น้องครับในบริบทบทที่สามสิบเจ็ดเวลานี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนของโยบเนี่ยพยายามที่จะอธิบายตรรกะของพระเจ้าพยายามที่จะแก้ปัญหาเราเรียกว่าแก้ปัญหาของพระเจ้าเพื่อให้พระเจ้าดูยุติธรรม ยูต่างหากที่ผิดโยบต่างหากที่ท่านกำลังซ่อนความบาปไว้หรือเปล่าจนมองข้ามเรื่องเอกสิทธิ์ของพระเจ้าก็เถียงกันไปเถียงกันมาครับจนสุดท้ายเพื่อนโยบสามคนไม่มีอะไรจะพูดแล้วแล้วสุดท้ายเอลีฮูคือเพื่อนคนที่สี่นะครับซึ่งเป็นคนที่อ่อนเยาว์ที่สุดก็เสนอมุมมองใหม่ที่แตกต่างจากเพื่อนสามคนแรกในกรณีความทุกข์ของโยบที่เกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วเอลีฮูแม้จะเสนอมุมมองใหม่ก็ไม่ได้ดีกว่าไปกว่าเพื่อนสามคนเพราะอะไรครับเพราะเอลีฮูพยายามใช้สติปัญญาของตัวเองพยายามใช้ความเข้าใจของตัวเองในการอธิบายตรรกะของพระเจ้า นะครับจนบทที่สามสิบเจ็ดมาถึงเขาอธิบายตั้งแต่บทที่สามสิบห้า สามสิบหกมาเรื่อยๆบทที่สามสิบเจ็ดมาถึงเนี่ยเขาเริ่มที่จะหยุดคิดเรื่องการใช้ปัญญาของตัวเองในการอธิบายพระเจ้า เพราะเขารู้ว่าตรรกะของตัวเองไม่สามารถอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับโยบได้ทั้งหมด พี่น้องครับความฉลาดที่ดีที่สุดคือการหยุดใช้ปัญญาของตัวเองในการค้นว่าทำไมสิ่งนั้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นความฉลาดหรือปัญญาที่ดีที่สุดสติปัญญาที่สุดไม่ใช่การพยายามค้นหาสาเหตุของปัญหา แต่คือการรู้จักพระเจ้าครับ และเอลีฮูกำลังมาถูกทางครับในข้อที่สิบบอกว่าเอลีฮูได้บอกว่าพระเจ้าประทานน้ำแข็งด้วยลมหายใจของพระองค์และน้ำกว้างใหญ่ก็แข็งตัวพระองค์ทรงบรรทุกความชุ่มชื่นไว้ที่เมฆทึบทรงกระจายเมฆที่มีฟ้าแลบออกไปเมฆหันไปรอบๆตามการทรงนำของพระองค์เพื่อให้สำเร็จกิจทั้งสิ้นซึ่งพระองค์ทรงบัญชามันเหนือผิวพิภพที่มนุษย์อาศัยอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการตีสอนหรือเพื่อแผ่นดินของพระองค์หรือเพื่อความรักมั่นคงของพระองค์ทรงทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเอลีฮูพูดถึงสามข้อนี้พูดถึงอะไรครับพูดถึงฤดูกาลพูดถึงสภาพอากาศซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ว่ามนุษย์ชอบธรรมมนุษย์อธรรมยังไง ก็จะต้องเจอเหมือนกันหมดเอลีฮูกำลังพยายามพูดถึงว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นกับคนที่ชอบธรรมคนชอบธรรมโดนฝนเหมือนกันครับคนอธรรมโดนฝนเหมือนกันคนชอบธรรมโดนแดดเหมือนกันคนอธรรมโดนแดดเหมือนกันและไม่ว่าสิ่งเหล่านี้จะมาจากการตีสอนหรือจะมาจากความรักของพระเจ้าก็ล้วนเป็นเอกสิทธิ์ของพระเจ้า ถ้าช่วงเวลาที่ผ่านมาท่านพยายามใช้ปัญญาของท่านท่านพยายามที่จะหาสาเหตุของปัญหานั่นไม่ได้ผิดอะไรแต่สติปัญญาที่แท้จริงคือการรู้จักพระเจ้าไม่ใช่การขบคิดว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นจากตรงไหนถ้าท่านพยายามคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราทำผิดพลาดอะไรกับพระเจ้าเราทำผิดพลาดอะไรหรือเปล่าในการบริหารงานของเราในการบริหารธุรกิจของเราในการทำงานในความสัมพันธ์ของเราและหลายครั้งเองเราพยายามตัดสินคนอื่นด้วยตรรกะของเราที่เราเข้าใจว่าเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าเขาชอบธรรมพระเจ้าต้องอวยพรเขาและบางครั้งเองเราอาจจะหนุนใจเขาด้วยความหวังดีของเราแต่ด้วยตรรกะหรือสารศาสตร์ที่จำกัดของเราที่เราไม่รู้ทั้งหมด วันนี้เราให้เราถ่อมใจดีไหมครับต่อเอกสิทธิ์ของพระเจ้า ที่เราจะรู้ว่าเอกสิทธิ์ทั้งสิ้นเป็นของพระเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นปัญญาที่สุดคือการรู้จักพระองค์ไม่ได้ปัญญามาเกิดจากการที่เราพยายามแยกแยะการกระทำของเราแยกแยะโลจิกที่เรามองว่าพระเจ้าต้องอวยพรเราให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันดีไหมครับเวลานี้ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความยิ่งใหญ่ของพระองค์เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่นำการอวยพรมาถึงเราขอพระองค์ทรงหมดเมตตาเราพระเจ้าที่เราเองจะรู้จักเอกสิทธิ์ของพระเจ้าเราจะไม่ได้ไว้วางใจในตรรกะที่เราพยายามสรุปความพระเจ้าว่าเมื่อเราชอบธรรมเมื่อเราทำถูกต้องพระเจ้าจะต้องอวยพรเรานั่นทำให้เราไว้วางใจในความดีของเรานั่นทำให้เราไว้วางใจในการกระทำของเราแต่ขอพระเจ้าเมตตาให้เราไว้วางใจใน เอกสิทธิ์ของพระเจ้า ไว้วางใจในความรักของพระองค์ ไว้วางใจในความดีของพระองค์ พระเจ้าไม่ว่าดีหรือร้าย เราสามารถที่จะขอบคุณพระเจ้าได้ เราขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูเอเมน พระเจ้าครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากเชิญชวนพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม YouTube แล้วก็ Facebook ของ CGNTV ไทยนะครับ และพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรที่รับมาทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ